สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับเรานะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินฝนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถคอกเอาไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้บรรทุกสิ่งของต่างๆนะคะ ก็ แอดมินแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวแอดมินจะมารีวิวคันนี้ให้ลูกค้าได้รับชมได้รับพิจารณานะคะเริ่มจากภายนอกตัวรถนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นสีดำแล้วก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ก็ หน้าเดิมๆเลยนะคะ สวยงามมากส่วนไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็จะมีไฟแต่งเป็นสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดตอนกลางคืนก็คือสวยงามมากนะคะ ลูกค้าไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลย ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ รถคันนี้ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเลยนะคะ ลูกค้าไม่เคย ชนหนักนะคะ ก็หน้าเดิมคานเดิมนะคะ มาร์คทุกตัวยังอยู่ครบนะคะน็อตก็แต้มสีนะคะ สวยงามมากฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าส่วนแผงกันความร้อนก็มีมาให้นะคะ แบบนี้เลย ในเรื่องของเหลวต่างๆนะคะ ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าทางร้านเราก็จะเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะคะ รวมไปถึงแบตเตอรี่ถ้าสึกหรอหรือว่าถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ ทางร้านเราก็จะเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูต่อในส่วนของด้านข้างรถนะคะ นี่รถคันนี้ก็จะทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแม็กเวลสีเงินสลับกับสีดำแล้วก็จะมีน็อตสีม่วงแบบนี้นะคะ สวยงามมากยางก็จะเป็นขอบ 18 นะคะ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นยางบรรทุกนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวตามดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวหนังสือไฮลัก 2.8 นะคะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.8 Entry นะคะ เป็น Single Cab ก็เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ รถปี 2022 นะคะ รถใหม่มากเลย กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะคะ กันสาดไม่มีมาให้นะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีดำนะคะ ก็แบบนี้เลย ส่วนแผงเหล็กนะคะ ก็มีความหนาแน่นทนทานรับน้ำหนักได้ดีมากเลยนะคะ ลูกค้าก็จะตกแต่งด้วยสีไทเทเล็กน้อยนะคะ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ สวยงามมาก ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ได้เจ้าตัวคันนี้ไปนะคะแอดมินรับรองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายรถนะคะค้ำท้ายของเขาก็เป็นสีไทเทนะคะ แบบนี้เลย ก็มีความหนาแน่นทนทานมากเลยนะคะ ท่อก็เป็นท่อเดิมนะคะ ไม่ใช่ท่อแต่งซิ่งนะคะ แบบนี้เลย ช่วงล่างของเขานะคะ ก็จะเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีล้ออะไหล่อยู่ใต้ท้องรถนะคะ ลูกค้า ส่วนไฟท้ายนะคะก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ไม่มีขาดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวหนังสือเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตกแต่งอยู่ด้านหลังนะคะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็เป็นแบบมือดึงนะคะ ดึงทั้งซ้าย แล้วก็ขวาพร้อมกันนะคะ ก็จะมีตัวล็อกทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้อีก 1 ชั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นทนทานนะคะ กันไม่ให้ฝาถังหลุดออกมานะคะ แล้วก็จะมีตัวคั่นมาให้ 4 ตัวนะคะ ตัวคั่นก็จะอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ภายในตัวรถก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เพดานด้านบนก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับ สีของตัวรถนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่าง เบาะก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ ตรงกลางก็จะ ตกแต่งเป็นรูระบายอากาศนะคะ เบาะใหญ่มากนิ่มมากนะคะ ลูกค้านั่งได้สะดวกสบายมาก ที่ปรับเบาะก็เป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกตินะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองข้าง ปุ่มล็อกรถ ปุ่มล็อกกระจก แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้งสองบานนะคะ ที่พักแขนก็เป็นหุ้มผ้าสีดำนะคะ ด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วมาให้ ก็จะมีลำโพงมาให้1ตัวนะคะลำโพงก็เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ มาดูต่อในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สามารถวางพระเครื่องหรือวางของตกแต่งหน้ารถได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะมีที่เก็บเอกสารต่างๆนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือหรือว่าเอกสารสำคัญสำคัญนะคะ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนก็จะมีที่เก็บเหมือนกันนะคะ ก็สามารถเก็บได้นะคะ นี่สะดวกสบายมาก มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะแอร์แบ็กจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้นะคะ พร้อมกับนาฬิกาบอกเวลา แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีปุ่มสั่งการด้วยเสียงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดค้างไว้แล้วเขาก็จะขึ้นมาเลย ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ นี่สะดวกสบายมากนะคะ หน้าจอก็กว้างมาก เป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะคะ ที่ปรับแอร์นะคะ เป็นแบบแมนนวล ก็จะมีที่ปรับทิศทางของแอร์ ที่ปรับความเย็นของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมินะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่องนะคะ อยู่ตรงนี้ บนหัวเกียร์ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถวางโทรศัพท์วางกระเป๋าเงินได้เลยนะคะ ด้านบนตรงนี้ เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดนะคะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนหัวเกียร์มาใหม่นะคะ ก็เลยได้แบบนี้ ก็จะมีเบรกมือแบบดึงนะคะ เข็มขัดนะคะ ก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งเลยนะคะ ลูกค้าก็มีพื้นที่กว้างนะคะ นั่งได้สะดวกสบาย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสีดำ3ก้านนะคะ มีแอร์แบ็กอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะมีโลโก้เป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลย ไปดูเข็มไมล์นะคะ เข็มไมล์เจ้าตัวคันนี้นะคะ วิ่งอยู่แค่ 60,000 กว่ากิโลนะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ ลูกค้า ส่วนการแสดงผลบนหน้าจอก็ขึ้นตามปกตินะคะ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหา หรือว่า รถปิดไม่สนิท น้ำมันรถก็จะหมดนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าจอได้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.8 Entry Single Cab นะคะ ปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 515,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเอารถคอกไปไว้ใช้งานนะคะ ไว้ขนของขนผักขนอะไรนะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางร้านเราก็มีรถคอก อีกหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ คันให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากจบสดนะคะ ราคาซื้อสดอยู่ที่ 480,000 บาทนะคะ ก็สามารถ เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ก่อนที่น้องจะไปเป็นเจ้าของให้กับคนอื่นนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย